subwoofer
อืม
ซ่อมประมาณเท่าไหร่ครับศูนย์ซ่อมมีที่ไหนบ้างยี่ห้ออะไรล่ะเนี่ย
โอ้ย โอ้ ยี่ห้ออะไรล่ะจ๊ะ
เออถ้ามันเป็นของยี่ห้อมีศูนย์ซ่อม
มีครับ หรือไม่งั้นถ้าถ้าไม่งั้นก็
ถ้าแบบหมดประกันไปแล้วมันซ่อมแพงไหมพี่
แพงเพราะว่าซับวูเฟอร์เดี๋ยวนี้สมัย
จริงๆผมมี
ถ้าเป็น subwoofer รุ่นเก่าๆเนี่ยนะถ้ามันมีแค่ภาคจ่ายไฟ
ครับ อ่า
แล้วก็มีดอกเนี่ย
อ่า
มันสามารถถอดภาคจ่ายไฟหรือภาคกำลังขับเนี่ยมาซ่อมได้ช่างช่างช่างไทยทำได้
อ่า บ้านหม้อ
บ้านหม้อเองทำได้
อ่า
มันก็เหมือนไม่มีภาคภาคภาคขยายอะถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่งั้นสิ
อ่าอ่า เออแต่
มันมาทั้งแพมาทั้ง
อ๋อมันมี
มันมามันมาทั้งบอร์ดเลยอะ
มันมีอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรอยู่นั้นเยอะแยะมาก
ใช่มันมาทั้งบอร์ดแล้วมันมามาทั้งแผงเนี่ย
อ่า
ส่วนมากจะเปลี่ยนทั้งแผง แต่ถ้าสมมติจะเปลี่ยนทั้งแผงถ้า
ครับ
sub แบรนด์ดีๆ
อืม
การเปลี่ยนทั้งแผงก็คุ้ม สมมติว่าคุณซื้อ sub ราคาห้าหมื่นบาท
ครับ
ยกตัวอย่างนะ
อ่า
sub ราคาห้าหมื่นบาท
เปลี่ยนบอร์ด
เปลี่ยนบอร์ดหมื่นสอง
หมื่นหนึ่งอ่า
หมื่นห้าก็ยังคุ้ม
อ่า ก็ยังคุ้ม
อืม
นึกภาพออกใช่ไหมฮะ
มันก็ยังใช้ได้ยาวอ่ะมามาอ่า
มันก็ยังใช้งานได้งานได้เพราะว่า sub มันมีคุณภาพแต่คุณซื้อ
ครับ
sub มาสมมติราคาหนึ่งหมื่นบาท
อืม
คุณเปลี่ยนบอร์ดทีหนึ่งห้าพันถึงเจ็ดพัน
ไม่คุ้มแล้วนี้
อันนี้ก็ไม่คุ้มละก็แนะนำให้ซื้อใหม่เถอะ
ซื้อใหม่เถอะ อ่าครับผม
อ่า ผมยกตัวอย่างนี้เป็นต้น เวลาการเอาไปซ่อมเนี่ย ลองเปรียบเทียบจากราคาดูว่า
อืม
ราคาที่เราซื้อกับราคาที่เราซ่อมเนี่ย
กับราคาที่เราซ่อมอ่ะมัน
มันมันมันถ้ามันต่างกันไม่ได้เยอะมากหรือว่าครึ่งหนึ่งนะ
โอ้ถ้ามัน เอาแค่สิบ
ถ้าครึ่งต่อครึ่งอ่ะผมไม่ไม่ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ่ะพี่
ถ้าครึ่งหนึ่งเนี่ย
เยอะนะเนี่ย
ซื้อใหม่เถอะ
อืม
ถ้า
อืม
เออครึ่งหนึ่งซื้อใหม่
ครึ่งหนึ่งซื้อใหม่เลย ถ้าครึ่งหนึ่งซื้อใหม่อ่ะ
ถ้าสักสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมว่าให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยี่สิบหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่าหน้าซ่อม
ยังน่าซ่อม ต้องแต่คราวนี้มันขึ้นอยู่กับมูลค่าของของของตัวนั้นด้วยนะ
อืมอืม ครับครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าง เอ วี อาร์ เหมือนกัน
อืม
เอ วี อาร์ ยอดนิยมเลยที่เสียคือบอร์ด
ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนอื่นจะไม่ค่อยเสียหรอกบอร์ด
อ่า มันร้อนเนาะตรงนี้มันร้อนเนาะ
เอช ดี เอ็ม ไอจะเสีย แต่พอเสียเมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ อืม
มันพามาอันอื่น
มันพัง
มันต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ด
หนึ่งบอร์ดเนี่ย สมมติคุณซื้อ
อืม
เอ วี อาร์ มาตัวหนึ่งสามหมื่น
ครับ
บอร์ดที่ เอ วี อาร์ บางทีอาจจะหมื่นห้าอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โห มีลูกของผมเจออย่างนี้บ่อย
มันก็เหมือน
ซื้อใหม่เถอะ
มันเหมือนเหมือนทีวีที่จอเสีย
อืม อืม
ใช่
เปลี่ยน
อืม
เพราะเหมือนเหมือนเหมือน
panel ก็อีกนิดเดียวก็ได้จอแล้วอ่ะ
เหมือนเหมือนโทรศัพท์เหมือนกัน
เออเออเออ
เออ
โทรศัพท์อันลักษณะเดียวกันป่ะคือถ้า
ไม่ไม่ไม่โทรศัพท์บอร์ดยังไม่แพงมากยกเว้นยกเว้นบางยี่ห้อ
ไม่ไม่ไม่ จอจอจอ
โอ้ยจอยิ่งถูกเลย
เออจอถูก
หรือถูกเหรอ
ถูก
อ๋อเหรออ่า
นอกจากมันจะพังทั้งหมดอะ
เออ
เองผมยกยกยกตัวอย่างเรื่อง เอ วี อาร์ เนี่ย สมมติว่าถ้ามันมันพังอย่างเงี้ย
อืม
ซื้อใหม่เถอะ เพราะว่าการซื้อสมมติคุณใช้ไปสามปีแล้วเนี่ย
อ่า
บอร์ดบอร์ดเสียคุณต้องจ่ายประมาณครึ่งหนึ่งของค่ามูลค่าค่าตัว แต่ถ้าคุณแบบ
เออ
ทิ้งไอ้ตรงนี้นะ
อืม
แล้วคุณไปซื้อตัวเอาคิดว่าคุณจะต้องเอาเงินค่าซื้อบอร์ดเนี่ยหมื่นห้าตัวเนี้ย
ไปรวม
ไปซื้อ เอ วี อาร์ ตัวใหม่ สมมติว่าไปรวมแล้วก็ซื้อในเกรดเดียวกันอย่างนี้นะราคามันก็อาจจะเท่ากันว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่
อืม อ่าอ่า
คุณได้ชิปประมวลผลที่ใหม่กว่า
อ่าได้ของใหม่ได้ของใหม่เวอร์ชั่นใหม่
อ่าถูกไหม คุณได้ของใหม่ชิปประมวลผลที่ใหม่ๆแต่ถ้าคุณลองไปเปลี่ยนบอร์ด
ก็ได้เวอร์ชั่นเดิมกลับมา
มัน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 ได้เวอร์ชันเดิมชิป
ไม่
ไม่คุ้ม
ประมวลผลตัว
คุ้ม
อ่ะไม่คุ้ม
เดิมมันไม่คุ้ม
ก็สุดท้ายจริงก็คือสุดท้ายดูให้เขาตีค่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดู
ซ่อม
ดูจากตีการการค่าซ่อม
ตีค่าซ่อม
อ่าโอเค
ว่า
ก็เหมือนทีวีแหละ
โอเค
อ่า